สวัสดีครับ ผมมานะนะครับ
สวัสดีครับ ผมฟินนี่ครับ
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปรู้จักสมุทรศาสตร์และการจัดการชายฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันครับ
ไปเลยเลยครับ
ครับ ไปเลย พายุลูกนี้ใหญ่กว่าที่คิดนะฟินนี่ ระดับความรุนแรงเพิ่มขึ้น 40% ค่ะมานะ เราต้องรีบแล้ว
เกาะแน่นๆ นะเพื่อน
ตรวจพบช่องว่างใต้รากไม้ พุ่งไปเลย
เข้าที่กำบัง เฮ้ย
เข้าสู่โหมดพรางตัว ระบบไฟฟ้าสำรองทำงาน ว้าว ที่นี่เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
ยินดีต้อนรับสู่ฐานบัญชาการค่ะ
เอาล่ะ ดูซิว่าวันนี้ทะเลเป็นยังไงบ้าง
กำลังประมวลผลแผนที่ความร้อนของภูมิภาคเอเชีย
ว้าว เย็นจัง สีแดงเต็มไปหมดเลย ชายฝั่งกำลังจะหายไป การกัดเซาะรุนแรงขึ้น เพราะไม่มีป่าชายเลนคอยซับแรงค่ะ
เราจะปล่อยให้หมู่บ้านจมน้ำไม่ได้
คืออะไรน่ะ ถุงมือสั่งการพร้อมเชื่อมต่อแล้วค่ะ ว้าว ดูน่าทึ่งจัง ระบบออนไลน์
ชุดกู้ภัยพร้อม การป้องกันระดับสูงสุด
หน้าจอดูชัดมากเลยฟินนี่
เปลี่ยนโหมดไอพ่น พร้อมออกปฏิบัติการใน 3 2 คลื่นใต้น้ำกำลังมา รีบขึ้นฝั่งด่วนค่ะ
หาดทรายหายไปหมดเลย หมู่บ้านแย่แน่
ใช้กระสุนโกงกางเลยค่ะมานะ ตรงนั้นเลย
งอกออกมาเลย รากแห่งชีวิต
เร่งการเติบโต 200% สานรากเข้าด้วยกันค่ะ
ดูนั่นสิ พวกมันแข็งแรงมาก
คลื่นซัดมาแล้ว รับแรงกระแทกใน 3 2 1 มันกันคลื่นได้ หมู่บ้านปลอดภัยแล้ว
ใช่ หมู่บ้านของเราปลอดภัยแล้ว
ตะกอนดินเริ่มสะสมใหม่ ชายหาดกำลังกลับมาค่ะ
ดูนั่นสิฟินนี่ นกเริ่มกลับมาแล้ว
ว้าว ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ช่วยกันฟื้นฟูชายหาดนี้
ชาวบ้านออกมาดูแล้วค่ะ พวกเขายิ้มให้เราด้วย
นี่คือป่าชายเลนของเรา
ป่าชายเลนของเรามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสมุทรศาสตร์และการจัดการชายฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ป่าชายเลนของเรานั้นทำหน้าที่เป็นปราการธรรมชาติป้องกันการกัดเซาะและพายุ
และยังเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนที่สนับสนุนเศรษฐกิจประมง
ป่าชายเลนนั้นพร้อมเป็นแหล่งดูดซับคาร์บอนสูงกว่าป่าบก 5 เท่า เพื่อลดความร้อน ซึ่งเป็นหัวใจหลักของการบริหารจัดการทรัพยากรชายฝั่งอย่างยั่งยืน
เดี๋ยวเรามารู้จักความสำคัญของป่าชายเลนต่อการจัดการชายฝั่งในภูมิภาคก่อนครับ ว่ามีอะไรบ้าง
1. ปราการทางธรรมชาติ
คือป่าชายเลนช่วยลดความรุนแรงของคลื่นลม และป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง
ซึ่งมีความสำคัญอย่างมากต่อประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีพื้นที่ชายฝั่งยาว และเสี่ยงต่อภัยธรรมชาติ
2. ฐานเศรษฐกิจและนิเวศวิทยา
ว้าว เยี่ยมไปเลย คือเป็นแหล่งเพาะพันธุ์และอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อน และยังเป็นแหล่งอาหารของปู ปลา และหอย และเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตนานาชีวิต และยังทำให้ป่าชายเลนมีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูง และยังช่วยสร้างรายได้ให้ชุมชนชายฝั่ง
ว้าว เยี่ยมไปเลย 3. การจัดการคาร์บอน
ว้าว
ใช่ ต้องจัดการให้ดี
ตกลง คือป่าชายเลนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นแหล่งเก็บกักคาร์บอนที่สำคัญของโลก ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการลดภาวะโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
4. สมดุลนิเวศชายฝั่ง
ว้าว น่าสนใจจัง คือการช่วยรักษาความสมดุลของธาตุอาหารในน้ำทะเล และดูดซับมลพิษ และเชื่อมโยงความอุดมสมบูรณ์ไปยังแนวหญ้าทะเลและปะการัง
5. การจัดการเชิงพื้นที่
ว้าว เยี่ยมไปเลย คือในแง่ศาสตร์การจัดการ ป่าชายเลนถูกใช้เป็นตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ และเป็นพื้นที่สำคัญที่ต้องบริหารจัดการภายใต้แนวทางเศรษฐกิจ BCG เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
ป่าชายเลนกำลังเผชิญความเสี่ยงจากการถูกทำลาย ดังนั้นการอนุรักษ์และการจัดการที่เหมาะสมจึงมีความสำคัญสูงสุด
ต่อระบบนิเวศและชุมชนในภูมิภาคนี้
ทะเลสวยจังเลยนะ
ใช่เลย ไปเดินเล่นที่ชายหาดกันเถอะ ระวังคลื่นหน่อยนะ
ได้เลย
เดี๋ยวต่อไปเราไปดูเหตุการณ์ปะการังฟอกขาวกันเถอะ ซึ่งมีความสำคัญมากเลยนะ
ว้าว ไปเลย
ใช่ ไปกันเลย
ปะการังฟอกขาวคืออะไรเหรอคะ
คือเหตุการณ์ที่ปรากฏการณ์ปะการังขับสาหร่ายเซลล์เดียว ซึ่งอาศัยอยู่ในเนื้อเยื่อออกไป
เนื่องจากภาวะเครียดจากสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะอุณหภูมิน้ำทะเลสูงขึ้น การเปลี่ยนแปลงความเค็ม
หรือรังสี UV ทำให้เห็นโครงสร้างร่างหินปูนสีขาวด้านใน หากสภาวะนี้ยืดเยื้อ ปะการังจะขาดอาหารตายในที่สุด
โห แย่จังเลยนะคะ
งั้นเราไปดูสาเหตุของการเกิดการฟอกขาวกันครับ
ครับ
1. เกิดจากอุณหภูมิน้ำทะเลสูงขึ้น ปัจจัยหลักเกิดจากภาวะโลกร้อน
ทำให้น้ำทะเลร้อนเกินกว่า 31 องศาเซลเซียสในช่วงฤดูร้อน 2. สิ่งแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม เช่น ความเค็มเปลี่ยน น้ำขุ่น หรือมลพิษ เดี๋ยวเรามาดูผลกระทบจากปะการังฟอกขาวกันว่า มีผลกระทบต่อสมุทรศาสตร์และนิเวศวิทยาของเราอย่างไรบ้าง
1. ระบบนิเวศเสียสมดุล ปะการังฟอกขาวทำให้ปะการังอ่อนแอและตาย 2. การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ พบว่าความหลากหลายสายพันธุ์ปลาลดลงเกือบทั้งหมดในบางพื้นที่
และที่สำคัญที่สุดคือ อุณหภูมิน้ำทะเลที่สูงขึ้น เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้อุณหภูมิสูงกว่าปกติอย่างต่อเนื่อง
และทำให้อัตราการตายของปะการังเพิ่มขึ้น
โห แย่จังเลยนะคะ
ใช่ครับ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องกระแสน้ำที่ส่งผลต่อสมุทรศาสตร์และการจัดการชายฝั่งกันครับ ไปกันเลย
กระแสน้ำที่มีผลต่อสมุทรศาสตร์และการจัดการชายฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลักๆ คือ กระแสน้ำอุ่นที่พัดมาจากมหาสมุทรแปซิฟิกผ่านลมค้าและลมมรสุม
สภาพอากาศในปัจจุบันถูกแปรปรวนโดยเอลนีโญและลานีญา
ส่งผลให้ชายฝั่งเสี่ยงต่อภัยพิบัติ เช่นน้ำท่วมเฉียบพลัน
และการกัดเซาะชายฝั่ง
เป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องแก้ไข โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีกระแสน้ำและปรากฏการณ์สำคัญอะไรบ้างที่ส่งผลกระทบกันครับ
ครับ
1. กระแสน้ำอุ่นในมหาสมุทรแปซิฟิก โดยปกติจะไหลจากตะวันออกไปยังตะวันตก
และนำพาความชื้นมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ทำให้เกิดฝนตกชุกอุดมสมบูรณ์
2. ปรากฏการณ์ลานีญา
กระแสลมพัดรุนแรงทำให้น้ำอุ่นสะสมในภูมิภาคนี้มาก และยังส่งผลให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น เกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมเฉียบพลันตามแนวชายฝั่ง
3. ปรากฏการณ์เอลนีโญ
กระแสลมอ่อนกำลัง น้ำอุ่นไหลย้อนไปอเมริกาใต้ และยังส่งผลให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประสบภาวะแล้งจัด
ขาดแคลนน้ำและน้ำทะเลลดระดับ
4. ลมมรสุมส่งผลต่อการเปลี่ยนทิศทางของกระแสน้ำตามฤดูกาล และยังเกิดทั้งในทะเลจีนใต้และอันดามัน มีผลต่อการพัดพาตะกอนชายฝั่ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูปัญหาขยะที่ส่งผลกระทบต่อสมุทรศาสตร์กันครับ
ว่าแต่มีขยะอะไรบ้างเหรอคะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปกันเลย
ขยะส่วนใหญ่เป็นขยะพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง และเครื่องมือประมงที่ถูกทิ้งหรือสูญหาย ขยะหลักที่พบส่วนใหญ่เช่น ถุงพลาสติก ขวดพลาสติก หลอด
กล่องโฟม อวน แหประมง
และขยะพวกนี้ยังส่งผลกระทบ
รุนแรงต่อระบบนิเวศทางทะเลและ
ทำลายแนวปะการัง สัตว์ทะเลที่กินขยะพลาสติกเข้าไปจึงเกยตื้นตาย
ทำลายทัศนียภาพ
ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวประมง และขยะเหล่านี้ยังเป็นแหล่งสะสมสารพิษที่ปนเปื้อนในห่วงโซ่อาหาร
จริงเหรอครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปดูผลกระทบของขยะที่เกิดขึ้นกันครับว่ามีอะไรบ้าง 1. ภัยคุกคามระบบนิเวศทางทะเล คือขยะจำนวนมากทำลายแนวปะการังและป่าชายเลน และยังเป็นสาเหตุให้สัตว์ทะเลหายาก เช่น พะยูน วาฬ และเต่าทะเล เกยตื้นตายเฉลี่ยปีละหลายร้อยตัว 3. การบริหารจัดการที่ไร้ประสิทธิภาพ คือการขาดแคลนระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพ
และยังมีปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้การจัดการชายฝั่งเป็นไปได้ยาก
4. ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทางทะเลและชายฝั่ง คือปริมาณขยะพลาสติกจำนวนมากที่จัดการผิดพลาด ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการทำลายระบบนิเวศทางทะเล ทั้งสัตว์ทะเลกินขยะเข้าไป และปะการังถูกทำลาย 5. เป็นแหล่งทิ้งขยะ คือภูมิภาคนี้กลายเป็นสถานที่รับขยะพลาสติกจากต่างประเทศ ซึ่งสร้างภาระต่อสิ่งแวดล้อม 6. ผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคม คือขยะที่สะสมทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยว และยังสร้างความเสียหายต่ออาชีพประมงอีกด้วย และยังมีขยะของเศษซากเครื่องมือประมงอยู่มากในท้องทะเล ปัญหาขยะในภูมิภาคนี้มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติ
ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวและคุณภาพชีวิตของประชาชนในระยะยาว
โอเคครับ ต่อจากนี้ผมขอให้ทุกท่านได้เรียนรู้คุณค่าของท้องทะเล และยังคงช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติต่อไปนะครับ เพื่อหวังว่าอนาคตของเราจะได้มั่นคงสดใสยิ่งขึ้น และยังคงอยู่ไปชั่วลูกชั่วหลานของเราครับ แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ